สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ครับเนี่ยศูนย์อนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำและนกกระเรียนพันธุ์ไทยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ จริงๆ ใครที่ติดตามผมเนี่ยครั้งที่แล้วผมมาที่นี่แล้วรอบหนึ่ง แต่มันมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งว่าทำไมคนที่นี่เขาถึงรักแล้วก็อนุรักษ์นกกระเรียนไทย เดี๋ยววันนี้มีคำตอบแน่นอนครับ ไปตามไปนัดพี่เติ้ลคนเดิมไปแล้ว อ้าวพี่เติ้ลสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่อาร์ตครับ
วันนี้รบกวนอีกรอบหนึ่งฮะ วันนี้เราสงสัยว่าทำไมชาวบ้านที่แถวแถวศูนย์อนุรักษ์ชุ่มน้ำเนี่ยเขาถึงรักนกกระเรียนนะพี่
อ่าก็คือมันสืบเนื่องมาจากว่า เรานำนกมาปล่อยนะครับเนาะแล้วเขาเนี่ยก็คือนกเนี่ยส่วนใหญ่พื้นที่อาศัยเขาก็ไปอยู่ตามพื้นที่ของชาวบ้านนี่แหละครับ
ครับ อืม
แล้วเขาเนี่ยก็คือทำยังไงให้ชาวบ้านเนี่ยเห็นคุณค่าว่านกจะลงไปในนาเนี่ยเขาลงไปทำอะไร
ตอนที่เราขับมาทางทางขับมาเนี่ย เราจะเห็นเป็นเหมือนแปลงนา
ครับ
เวลานกลงไปเขาไล่ไหม
อ๋อไม่ไล่ครับ
ไม่ไล่
ใช่
ที่เนี่ยผมเคยเคยได้ยินคำหนึ่งอะไรนะ นกอะไรนะ
นกอยู่รอดคนอยู่ได้ชุมชนอยู่ดีครับ
เนี่ยมันเป็นคำถามที่ผมอยู่ในใจตลอดว่ามันหมายความว่าอะไร
ครับก็หมายถึงว่าเอ่อในเมื่อมีนกมาอยู่ในพื้นที่อะครับ
อือฮึ
ทำยังไงให้นกอยู่ได้
อืม
แล้วคนก็อยู่ด้วย
อืม
อย่างนกลงไปในนาข้าวนกไม่ได้ไปกินข้าวแต่นกไปกินศัตรูข้าวก็คือพวกปูปูตั๊กแตนพวกอะไรพวกเนี้ยครับ
อือฮึ อ่า อ๋อเหรอคือนกไม่ได้ไม่ลงไปกินข้าวเหรอ
ถูกต้องครับ นกไม่ได้นกกระเรียนไม่ได้ลงไปกินข้าวนะครับนกลงไปกินอ่าศัตรูข้าวปูที่จะไปกัดต้นข้าว
อ๋อ อ่า
ตั๊กแตนที่จะไปกัดใบข้าวกัดยอดข้าวเนี่ยคือมันเป็นวัฏจักรของธรรมชาติที่ จัดการกันเองเนี่ยก็คือเอาข้อมูลตรงนี้ครับให้ชาวบ้านดูเขาเรียกว่าการเกิดการเรียนรู้ว่าเฮ้ยนก
อ๋อ เรียกว่าเขาคือประโยชน์ของจริงๆแล้วคือเขาไม่ต้องใช้สารเคมีมาฆ่าแบบศัตรูของของต้นข้าวเลยคือถ้านกลงไปเนี่ยเขาไม่ได้ไปกินข้าวอย่างเดียวเขาจะไปกินพวกอะไรที่จะจะมาทำศัตรูเกี่ยวกับ
ถูก ถูกต้องครับ ใช่ ใช่ ศัตรู จะทำลายต้นข้าว
ผลิตผลของเขาถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับใช่
อ๋อ
<laughs>
ถ้าจำได้ครั้งที่แล้วเรามาเนี่ยเราจะเห็นนกเรียนตัวนี้มีสองตัว
ถูกต้องครับ
แล้วจะเห็นเราจะเห็นเขากำลังกกไข่อยู่ประมาณสองใบ
กกไข่ใช่ครับ
เดี๋ยวพาไปดูกันครั้งที่แล้วมีสองตัวครั้งนี้มีสามตัวและไอ้ตัวเล็กเห็นไหมไอ้ตัวที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะไอ้ตัวเล็กเนี่ยนะ
ใช่ครับ
นั่นคือลูกเขาอายุสองเดือนกว่าสามเดือนเองนะ
ใช่ฮะ
คือเขาตัวใหญ่เร็วมาก ตอนเขาเกิดมาก็ตัวแค่นี้นิดเดียว
ใช่ครับนิดเดียวตัวน้องเกิดช้ากว่าตัวพี่เอาตัวน้องกลับไปอนุบาลที่สวนสัตว์นครราชสีมาฮะ
อ๋อที่โคราชก็มีอีกมีอีกที่หนึ่ง
ใช่ที่นั่นเป็นศูนย์เพาะขยายพันธุ์ฮะ
โดยตรงเลย
โดยตรงครับที่นำมาปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติก็คือรุ่นลูกของตัวพ่อแม่พันธุ์ที่อยู่ที่สวนสัตว์โคราชนี่แหละครับ
โดยตรง ทำไมถึงแยกเข้าไปอ่ะ
เพราะว่าเขามีมีการจิกกันนะครับตัวน้องถ้าเกิดปล่อยให้ตัวพี่จิกเนี่ยก็คือ
เหมือนเขาอ่อนแอกว่าบ้างงั้นถูกไหม
ตายได้ อ่าด้วยครับใช่ใช่ครับแต่โดยธรรมชาติแล้วก็คือถ้าเป็นในธรรมชาติถ้าจิกกันอย่างนี้คือเราก็ไม่รู้ถูกไหมครับเขาก็พ่อแม่เขาก็เลี้ยง
เหมือนเขาอ่อนแอกว่า อืมอืมอืม
ส่วนใหญ่เราก็จะรอดแค่ตัวเดียว นั่นก็คือเหตุผลอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน เหมือนเป็นการคัดเลือกโดยธรรมชาติ
ที่เขาขยายพันธุ์เขาที่เขาขยายพันธุ์ได้น้อยถูกไหมเพราะเขาเขาจะเขาจะรักษาตัวที่แข็งแรงไว้ตัวเดียว
ใช่ถูกต้องครับ ตัวที่แข็งแกร่งก็คือ
ตัว
จะอยู่รอด
ตัวใหญ่เร็วมากเลยไปฮะเดี๋ยวเราพาไปดู activity รอบๆดีกว่าครั้งที่แล้วเราลงบึงบัวไปแล้วครั้งนี้เดี๋ยวจะพาไปดู
ใช่
รอบๆในอ่างเก็บน้ำว่ามันจะมีกิจกรรมทำอะไรบ้างนะครับไปเดี๋ยวไปดูกัน
อ่างเก็บน้ำนะครับ ครับโอเค
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ รอบอ่างเก็บน้ำที่น่าทำแล้วก็ได้สุขภาพนะคือการปั่นจักรยาน ไม่ต้องกังวลนะครับว่าไม่มีจักรยานมาที่นี่มีให้เช่าก็คือหนึ่ง หนึ่งเที่ยวเนี่ยที่เราออกไปห้าสิบบาทนะครับก็จะมีประมาณสามจุดอยู่รอบอ่างเก็บน้ำแต่ใครรู้สึกว่าเฮ้ยเหนื่อยอ่ะ ไม่อยากมาไม่อยากปั่นอยากจะชมวิวสวยๆเรามีพ่วงข้างมาฮะทางที่นี่เขาจะมีพ่วงข้างมา นี่เป็นรถสามล้อพ่วงข้างแบบนี้สวัสดีครับคุณลุงครับ ครับผมอันนี้ก็คอยจะรับนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับคุณลุง
ครับผมครับ
ครับผมคิดคิดคิดค่าบริการไงบ้างฮะ
ก็เที่ยวละห้าสิบบาทครับ
อ๋อเท่าเท่าจักรยานเลย
ครับ
โอ้เข้ากันอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องตัดสินใจเลย เลือกอันนี้แน่นอนผม <laughs> ใช่ต้องปั่นทีต้องปั่นมันก็จะได้สุขภาพด้วยใช่ไหมครับตอนนี้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะไหมครับคุณลุงครับ
เยอะครับ เยอะ
เยอะใช่ไหมครับ
ครับผม
ครั้งที่แล้วที่ผมมาผมบอกแล้วว่า นกเนี่ยเขาบอกว่ามามาเป็นแสนตัวเลยนะเขาบอกที่นี่มาเป็นแสนตัวเลยนะช่วงหน้าหนาวเพราะว่าตอนนี้ที่เราถ่ายเนี่ยคือพฤศจิกานะครับก็จะมามีนกเยอะแยะมากมายนะครับนกการท่องเที่ยวที่นี่ก็จะเริ่มคนก็จะเริ่มมาเที่ยวเยอะขึ้นมาดูนกกระเรียนเยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารอบๆอ่างเก็บน้ำเนี่ย จะสวยขนาดไหนไปคุณลุงครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมปั่นจักรยานดีกว่าครับผมขอบคุณครับคุณลุงครับ ครับตรงนี้ก็ที่บอกนะครับเป็นเป็น bike lane นะครับใครจะมาวิ่งหรือจะมาทำกิจกรรมตรงนี้นะครับก็มีระยะทางประมาณสิบแปดกิโลนะฮะตรงนี้ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดโชคดีที่ผมบอกว่ามาตอนหน้าหนาว เราจะเห็นนก เป็นแสนๆตัวเลยบินไปบินมานะครับถ้าโชคดีก็อาจจะเจอนกกระเรียนก็ได้นะ ครับตอนนี้ก็เราอยู่ในจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งจังหวัดบุรีรัมย์ที่น่ามามากครับก็คือหมู่บ้านอินทรีย์เขาบอกว่าที่เนี่ยมีข้าวที่อร่อยที่สุดในโลกเดี๋ยวเข้าไปดูกันฮะ ครับตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ปรารถนานะครับจำตอนต้นคลิปได้ไหมที่ผมถามว่าเวลานกมาลงเนี่ยเขาไล่กันไหมพี่ปรารถนาคือคนแรกๆนะครับที่ที่ไม่ไล่นกไม่ไล่นกเพราะอะไรครับ
ไม่ไล่นกก็คือกลุ่มเราที่ทำอินทรีย์อยู่เนี่ยก็คือหนึ่งคือเราจะมีใจในเรื่องของการอยากเรียนรู้ว่า
ครับ
นกคือนกอะไร แล้วทำไมมาอยู่ที่แปลงนาเรา
อืม
นกกระเรียนนี่เขาไม่ได้ทำลายข้าวเราอย่างเดียว ไม่ได้จิกข้าวเราอย่างเดียว แต่เขาช่วยเรากำจัดวัชพืช
อืม นี่ไงเห็นไหมเขาบอกว่าเมื่อกี้ผมไปที่ศูนย์เรียนรู้เขาบอกว่าจะกำจัดพวกปูพวกอะไรที่เขามามากินข้าวเราด้วยซ้ำจริงเขาเป็นประโยชน์กับแปลงนาเราด้วย
อ่า แล้วก็ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ก็คือกำจัดพวกหนอน พวกเพลี้ยอะไรต่างๆนี่ค่ะนกเขาจะช่วยจิกช่วยกินค่ะ
นี่ไง หายสงสัยแล้วทำไมหมู่บ้านแถวนี้ถึงรักนกกระเรียนเพราะว่าเขาทำให้เป็นแบบไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงด้วยให้เป็นแบบเอ่อถนอมข้าวเราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่ามาเข้าเรื่องเขาบอกว่าข้าวที่นี่เนี่ย เป็นข้าวที่อร่อยที่สุดในโลก วัดจากอะไรครับทำไมถึงรู้ว่าอร่อยที่สุดในโลก
เราเคยไปประกวดที่มอขอนแก่นนะคะก็คือมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เป็นฝรั่งเยอะก็เยอะค่ะ
ครับ ครับ
ก็ข้าวเรียงเป็นร้อยๆหม้อเลย
อือฮึ
การที่หุงข้าวให้ชิมแต่ละหม้อเขาก็จะมีคะแนนหย่อนหย่อนหย่อนลงให้ ผลปรากฏว่าข้าวของเรานี่ได้คะแนนสูงสุด แต่ณวันนั้นเราไม่คิดว่าข้าวเราจะอร่อยที่สุดขนาดนั้นนะ เราก็เดินผ่านไปดูของคนอื่นเหมือนกัน เพราะของเขาก็อร่อยก็หุงก็หอมเหมือนกัน แต่คะแนนที่ออกมาทำให้เราตกใจเลย ดอกเตอร์ที่กรมการข้าวเขาก็มีตัวชี้วัดว่าข้าวนี้มันจะมีสารความหอมมากกว่าข้าวชนิดอื่นด้วยค่ะ
คือปกติเราหอมเราหุงข้าวที่บ้านอ่ะเราก็จะได้กลิ่นแต่อันเนี้ยเป็นกลิ่นข้าวที่แบบหอมมากอันนี้คือข้าวอันนี้ป่ะครับที่หุงอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือที่เราหุงวันนี้ก็คือข้าวสีดำตัวนี้ชื่อชื่อพันธุ์ข้าวมะลินิน
มารินิน
ใช่ค่ะ ก็คือปลูกได้ดีที่สุดก็คือที่นี่
ตอนเดินเข้ามาผมเห็นมีตลาดเล็กๆชื่อตลาดอะไรนะสา
ตลาดสารัตวิถี
สารัตวิถี
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เดินเข้ามาแอบเห็นแบบมีแบบกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆอ่าเป็นหมู่บ้านมีทุกวันไหนฮะ
ค่ะ มีทุกวันศุกร์ค่ะ
เวลา
เวลาตั้งแต่เที่ยงถึง
ตั้งแต่เที่ยง
หกโมงเย็น
เที่ยงถึงหกโมงเย็น
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันไหมฮะไปดูกันไหมไปอ่ะฮะตอนนี้อันนี้เป็นร้านของพี่ป่ะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ร้านพี่เองมีอะไรเด็ดบ้างฮะนอกจากข้าวมีอะไรเด็ดอีก
ใช่ค่ะ นอกจากข้าวเราก็เอาข้าวมาแปรรูปเป็นขนมทองม้วน อันนี้ให้คุณอาร์ตลองชิมดู
เฮ้ย
ทองม้วนนี้คือทองม้วนจากแป้งข้าว
นี่ดู
ซึ่งเราจะมีทั้งข้าวสีแดง สีดำ สีขาว แล้วข้าวนี้เป็นข้าวโภชนาการสูงด้วย
เฮ้ย
มันไม่ใช่ทองม้วนธรรมดา
หอมอ่ะ หอมหอม มันเป็นแบบแล้วกรอบมากนะดูนะ นี่คือบีบเบาๆเองนะ กรอบอ่ะ
ค่ะ ก็คือชุมชนเราจะสื่อให้เห็นถึงในเรื่องของนกกระเรียนค่ะ
อือ
นกกระเรียนที่เป็นตัวชี้วัดอย่างเงี้ยค่ะ
นี่
แล้วเราก็จะมีปัก ลงไปในผ้า
ผ้าสวย
ค่ะ ก็มาแปรรูปเป็นกระเป๋า อันนี้คือผ้าย้อมสีธรรมชาติ
อ่า อันนี้ทอเองไหมฮะ
ทอเองค่ะ
ทอเองค่ะ
ทอเองด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
นี่คือพี่อยู่ในหมู่บ้านนี้แหละครับ
ค่ะ
โอ้โห
เป็นผ้าสีธรรมชาติ เอาจากเปลือกมะม่วง
ค่ะ
เปลือกเปลือกต้นไม้ที่มันอยู่ตามบ้านเรานะ
ไม่ได้ใช้สีย้อมผ้าด้วยอ่ะใช้สีธรรมชาติด้วยอ่ะ
จากต้นมะม่วง
อ่ะ
อันนี้
น้ำพริกค่ะ
อันนี้คือน้ำพริกอะไร
พี่ พี่บีน้ำพริก โจรกระจอก
ค่ะ
ทำไมโจรกระจอกอะฮะ
โจรตัวนี้เขาชอบไปขโมยผลิตภัณฑ์ของน้ำพริกต่างๆค่ะ อย่างเช่นน้ำพริกปลาร้าสับก็จะไปขโมยจะไปขโมยของปลาร้าผัดมาอย่างนี้นะคะ
อืม
เออก็จะมีพวกข่าพวกตะไคร้พวกเอ่ออะไรนะคะใบใบมะกรูด
ครับ
หอมกระเทียมค่ะเขาก็จะไปแอบลักเล็กขโมยน้อยมาใส่ของเขาค่ะ
อ่ะครับเดี๋ยวที่ต่อไปที่เราจะไปนะครับอนุรักษ์ธรรมชาตินิดนึง เราไม่ขับรถยนต์เข้าไปเดี๋ยวเราจะนั่งซาเล้งเข้าไปนี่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  ไปเลยลูกพี่ ครับอันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่ต้อง มาพักเพราะว่าตอนที่เราถ่ายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนโมเดลจำลองเพราะว่าตอนนี้เขาทำโฮมสเตย์อยู่โฮมสเตย์เราก็เห็นทั่วไปแต่โฮมสปาเนี่ยที่เพิ่งจะเห็นก็คือเขาจะทำเป็นโมเดลก็คือนอนนวดแล้วก็จะเห็นแบบเหมือนทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยครับอารมณ์ทุ่งนา เรานัดคุณป้านวดไปแล้วเดี๋ยวไปดูกันคุณป้านวด คุณป้าสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตนะฮะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับครับชอบนวดตรงไหนชอบนวดตรงไหนที่สุด
อ๋อ มันแล้วแต่ลูกค้าค่ะลูกค้ามีปัญหาตรงไหนก็
แล้วแต่ลูกค้าเลย
ป้าช่วย
โอ้ย
แบบ แก้อาการได้ค่ะ
ป้าหนักได้เลยนะป้า
ค่ะ
อันนี้ก็จะอารมณ์แบบ ถ้ามาตอนเย็นๆนะเห็นพระอาทิตย์ตกเนี่ยแล้วถ้าเกิดมองไปทางนี้เราจะเห็นพระอาทิตย์ตก
ค่ะ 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 ถ้าเจ็บก็บอกป้าได้นะ
ครับหลังจากนวดเสร็จนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ตอนนี้เขากำลังทำเหมือนคาเฟ่เถียงนาก็คือเป็นโฮมสเตย์เป็น เป็นที่นวดเห็นแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่อีกหน่อยแต่ทำเป็นคาเฟ่ซึ่งซึ่งตอนนี้กำลังทำเป็นโมเดลตัวอย่างอยู่แล้วก็ คนในหมู่บ้านชุมชนเนี่ยเขาจะร่วมทำกันแล้วก็จะเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มากเมื่อเอ่อ เมื่อ MotoGP ที่ผ่านมาเนี่ยตรงนี้เริ่มมีคนมาพักแล้วนะแล้วตรงนี้ก็จะกลายเป็นเป็นเหมือนชุมชนที่กลายเป็นโฮมสเตย์ที่แบบค่อนข้างใหญ่พอสมควรยังไงก็ลองไปติดตามทางบุรีรัมย์เพราะว่าเดี๋ยวทางบุรีรัมย์ต้องลงว่าจะมีคาเฟ่ใหม่หรือว่าเป็นโฮมสเตย์ใหม่แน่นอนนะฮะทางนี้ก็ ผมว่าน่าจะอากาศบรรยากาศดีแน่นอนเลยฮะงั้นตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เถียงนา Chef's Table นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นพี่ผู้ใหญ่แนะนำตัวหน่อยครับพี่ผู้ใหญ่
ครับ สวัสดีครับ ผมเป็นผู้ใหญ่ทองพูนนะครับ
ครับผม
นามสกุลก็อุ่นจิตนะครับก็เป็นพื้นที่ของผมเองที่นี่นะครับ
ครับผม
คือคือเราทำเกษตรอินทรีย์มา
โอ้ ฮะ
ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดแล้วครับที่นี่
ครับผม ก็เลยเหมือนเป็นเหมือนเป็นคล้ายๆคล้ายๆแกนนำหัวหน้าที่นี่ป่ะครับประมาณนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ประมาณนั้นเลยใช่ไหมครับ
ครับครับ
นี่วันนี้จริงๆแล้วก็คือปกติเวลาเรามาร้านอาหารเนี่ย เราก็จะสั่งกับข้าว วันนี้พี่ผู้ใหญ่มีเซอร์ไพรส์อันนี้รู้แล้วล่ะว่าเป็นผักคือเป็นจานผักอ่ะเป็นผักก็คือ
ได้ครับ อืม เป็นผักอินทรีย์ครับที่ใช่ครับ
เมื่อกี้พี่เป็นผักอินทรีย์ที่ผมว่ามันน่าจะหวานน่าดูเดี๋ยวเรามาชิมกันแต่ว่าในเนี้ย
ครับ
ไม่รู้ว่าคืออะไร
ไม่รู้อะไร
อ่ะพี่ผู้ใหญ่
ครับ อ่ะเชิญเลยครับ
เชิญเลยฮะ พี่ผู้ใหญ่เซอร์ไพรส์หน่อย แนะนำเลยฮะแต่ละชั้นมันคืออะไรบ้าง ห้ามบอกชั้นและเธอนะ
<laughs>
อ่ะชั้นแรกคืออะไรครับพี่
เปิดเลยครับ
เปิดเลยนะ
อ่า
โอ้
โอ้โหตัวนี้เป็นมะลินิลกะทิสดครับอ่า
อันนี้ คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรนะ
เป็น เป็นของหวานเป็นมะลินิลกะทิสดครับ
อ๋อของหวานก่อน เอาของหวานก่อนของหวานก่อน
ใช่อ่ะ อ่า
อันเนี้ยส้มตำ
อันนี้คือส้มตำสมุนไพร
ส้มตำ อันนี้เราไม่รู้จริงๆ ไม่ได้เตรียมนะ เราไม่รู้จริงๆเนี่ย
ครับ
ส้มตำ ส้มตำอะไรนะ
ครับ ส้มตำสมุนไพรครับ
ส้มตำสมุนไพร
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นลาบอ่ะพี่
อ่าเป็นลาบปลาจ้ะใช่ครับใช่ครับเป็นลาบปลาครับ
ลาบป่ะลูกพี่ ลาบใช่ไหม ลาบปลา ลาบปลา
ครับอ่าเป็นเมนูอ่า
อ่ะ อันนี้ต้องเป็นไก่เจียว ไม่ใช่ไข่เจียว
<laughs> ไข่เจียวครับ
อ่า ไข่เจียว ไก่ก็ต้อง
อันนี้อ่า
ไข่ก็ต้องมาจากไก่ที่เลี้ยงแน่นอนอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
อันนี้ก็จะเป็นต้มไก่นะครับ
นี่ ต้มไก่
ครับต้มไก่บ้านนะครับ
ก็คือแม่ไก่เนี่ยแหละ อันนี้แหละ
<laughs> ใช่
ก็คือแม่ไก่อันนี้แหละ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะใช่ด้วย
ใช่ครับ
นี่
อ่า
คือแม่กับทั้งแม่ทั้งลูกไม่อยู่แล้วตอนนี้
<laughs>
แม่ลูกไปหมดละ
อ่าไปหมดแล้ว
ตอนนี้ไปหมดแล้ว
นะครับ
มีผักอะไรบ้างเนี่ยผัก คือต้องบอกก่อนว่าใครจะรู้ตามผมมาจะรู้ว่าผมไม่ค่อยถนัดด้านผักเท่าไหร่ แต่กินได้แต่กินได้ โอ้โห
อ่าอันนี้
เฮ้ยสวยอะ
ครับเราจะจัดอย่างนี้ทุกทุกเมนูทุกครั้งที่ที่นักท่องเที่ยวเข้ามาครับ
หอมมากเลยอะ
ใช่ครับเป็นผักอินทรีย์ครับ
หอมโหระพา หอมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ไปอยู่ตามหัวไร่ปลายนาของเรานะครับ
โห ไหนข้าวที่อร่อยที่สุดในโลก
อ่า
ของผม
เอาเลยครับ
ข้าวที่อร่อยที่สุดในโลกของผม อันนี้อะครับ
ใช่ครับ
ยังไม่เห็นเหมือนกัน นี่ยังไม่เห็นเห็นพร้อมกันเลยนะ ข้าวที่อร่อยที่สุดในโลก เอ้า ทำไมไม่เป็นสีดำอ่ะ อันนี้มันข้าวอะไรครับ
เป็นข้าวมะลินะครับเราก็จะผสมอ่าเป็นข้าวผสมนิดๆครับอ่าเราเราอ่าผสมอ่าอ่า
อ๋อเป็นข้าวมะลิ อ๋ออ๋อ นี่ไงมันมีสีดำอยู่ มันมีสีดำอยู่ มันมีสีดำอยู่นี่ไง
เผื่อนักท่องเที่ยวบางท่านทานข้าวสีไม่เป็นนะครับเราก็ต้องส่งเสริมไปให้ให้ผสมไปนิดๆนะเริ่มไปนิดๆก่อนนะครับ
อ่า อ่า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  โอเคเข้าใจ ความสนุกของการมาเถียงนา เอ่อ Chef's Table เนี่ยนะครับ ก็คือการได้กินยอดผักสดๆแบบนี้
กินผักอ่าสด
ผมว่า ใครที่ชอบกินผักต้องมากิน แต่วันเนี้ยผมสายผักไม่ได้ผักเขียว ต้องเป็นผักต้มๆหน่อยเนี่ยจะชอบมากเลยนะ ถ้าใครเป็นสายผักสดนี่จะชอบมากนะฮะ
ๆใช่ครับ
ป่านนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวมื้อนี้กัน แล้วเดี๋ยวเราไปที่แคมป์ แคมป์สวยมาก เมื่อกี้เห็นแอบเห็นละนะครับ ไปกินข้าวกันครับ
อ่า
ครับก็นี่น่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ก็ไปดูนกกระเรียนมานะครับ ไปนวดมา ไปกินข้าวมาสุดท้ายก็ต้องมาพักผ่อนนะครับ ผมคนแรกเลยที่ที่ต้องที่ต้องมาตรงนี้นะ แล้วก็ข้างหลังนี้ก็จะเป็นแคมปิ้งใครที่ชอบสายแคมปิ้งน่าจะมาเพราะตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้ว ด้านขวาถ้านึกไม่ออกเป็นที่ปั่นจักรยานเมื่อเมื่อเมื่อสักสายๆก็คือห้วยจระเข้มาก ข้างบนใครเป็นสายถ่ายรูปนะผมบอกเลยนะ ทีเด็ดมากข้างบนวันนี้มีทางช้างเผือกด้วย เดี๋ยว insert ภาพให้ดูนะครับ ก็ ตรงนี้น่าจะเป็น จุดแคมปิ้งจุดใหม่เลยนะครับ ใครชอบสายแคมปิ้งหรือมาพักผ่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ดีมาก เพราะเป็นเนินเป็นเป็นเนิน แล้วก็ลมพัดค่อนข้างสบายเลยนะครับ วันนี้ก็ ลองดูครับ เดี๋ยวตรงนี้น่าจะเปิดเป็นทางการเร็วๆนี้นะครับ ยังไงก็ฝาก ที่ตรงนี้ไว้เป็นจุดแคมปิ้งด้วยนะครับ ก็วันนี้หมดแล้วขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาเยือนบุรีรัมย์ใหม่ ขอบคุณทททนะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ให้ผมมาเป็นทริปที่สองนะครับ ที่บุรีรัมย์นะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ขอไปนอนดูดาวก่อนนะ